โมโมเวอร์วายนิยายแปล ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะคะ
ตอนที่ ห้าสิบเก้า บัลลังก์ของจักรพรรดิเทียนเฉินไม่ได้มั่นคงนัก นับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ภัยพิบัติก็ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ถึงแม้จะทรงงานหนักและมีความปรีชาสามารถ แต่เหล่าราษฎรก็ให้ความเชื่อใจลดน้อยลงไปทุกที กู่ไปต้องการกำจัดรุ่ยหวางทว่าการเพิ่มความเชื่อมั่นของเหล่าปวงประชาย่อมเป็นเรื่องสำคัญกว่า ความคิดเห็นของเหล่าราษฎรกำลังสั่นคลอนเป็นผลมาจากภัยพิบัติดังนั้นจึงควรเริ่มแก้ไขจากเรื่องนี้ก่อน แม้จะไม่รู้ว่าระบบของซูซินหรูคือสิ่งใด ทว่าพลังของมันแข็งแกร่งมากยามที่กู่ไปกลืนกินมันเข้าไปพลังวิญญาณของเขาก็พัฒนาจนทำให้กลายเป็นปีศาจผู้ทรงพลัง สามารถเรียกฟ้าบันดาลฝนได้โดยง่าย สามวันผ่านไปเพียงพริบตา ภายใต้การยุแยงจากรุ่ยหวางตลอดสามวันที่ผ่านมาข่าวลือเรื่องโอรสสวรรค์ที่แท้จริงแพร่ไปทั่วเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นประกายไฟลุกลามไปทั่วแคว้นเว่ย รุ่ยหวางวางแผนเพื่อรอโอกาสนี้มานานแล้ว ทุกครั้งตนต้องทนตกเป็นเบื้องล่างของ จักรพรรดิเทียนเฉินเพราะอีกฝ่ายสามารถกำจัดพระองค์ได้ทุกเมื่อ แต่ครั้งนี้ถึงตาของพระองค์ที่จะเป็นผู้ดึงจักรพรรดิเทียนเฉินลงจากบัลลังก์บ้างแล้ว ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในหลายปีที่ผ่านมาคงเป็นสวรรค์ที่หยิบยื่นโอกาสมาให้ วันนี้ในเมื่อโอกาสมาถึงตรงหน้าจะไม่รีบคว้าไว้ได้อย่างไร ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาพระองค์เสาะหานักพรตมาทำนายว่าเหล่าภัยพิบัติต่างๆกำลังใกล้จะสิ้นสุดลง และช่วงเวลารุ่งโรจน์ในหลายร้อยปีของแคว้นเว่ยกำลังจะมาถึง ช่างเป็นโอกาสอันเหมาะเจาะเสียจริง สามวันถัดมาในเมืองหลวงแท่นบวงสรวงได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว ประชาชนต่างมายืนรอชมอยู่ห่างออกไป ในขณะที่จักรพรรดิเทียนเฉินกำลังชำระล้างร่างกายและสวมใส่อาภรณ์ รุ่ยหวางก็มาถึงยังแท่นพิธีแล้ว ฝ่าบาทพะยะค่ะ ไม่เป็นอันควรอย่างยิ่งที่รุ่ยหวางและพระองค์จะทำการบวงสรวงร่วมกัน กระหม่อมคิดว่าการบวงสรวงครั้งนี้อย่างไรก็ควรจะแยกกันเถิดพะยะค่ะ หลงจงเฉียนไม่พลาดที่จะคว้าโอกาสที่จะทำให้จักรพรรดิเทียนเฉินเสียพระพักตร์ ทางฝั่งของรุ่ยหวางนั้นวางท่าอย่างมั่นใจ ประหนึ่งตนนั้นได้คว้าบัลลังก์ไว้ในอุ้งมือแล้ว หากท่านกล่าวเช่นนั้น ก็ให้พระอนุชาเริ่มก่อนเถิด ใบหน้าหล่อเหลาของจักรพรรดิเทียนเฉิน ปราศจากความรู้สึกหากแฝงไปด้วยความลุ่มลึกหลังตรัสจบก็สะบัดเสื้อคลุมนั่งลงบนบัลลังก์มังกร คราวนี้สีหน้าของรุ่ยหวางฉายชัดถึงความทะเยอทะยานไม่ได้เก็บซ่อนไว้อีกต่อไป หลังจากตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายแล้วพระองค์ก็มุ่งหน้าไปยังแท่นบวงสรวง เมื่อรุ่ยหวางปรากฏตัวเหล่าราษฎรก็ร้องสรรเสริญ หลายปีที่ผ่านมารุ่ยหวางทรงงานหนักพระองค์มักจะแจกจ่ายอาหารและเนื้อแห้งแก่ชาวบ้าน รวมถึงสร้างคุณประโยชน์จนได้รับการขนานนามว่าหวางผู้มีเมตตา แต่เหล่าราษฎรมักเรียกพระองค์ว่าหวางผู้เที่ยงธรรมจึงมีผู้คนให้การสนับสนุน ด้วยเหตุนี้รุ่ยหวางจึงยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อนักบวชเริ่มทำพิธี รุ่ยหวางก็คุกเข่าลงมองขึ้นไปยังสวงสวรรค์และเอ่ยคำบูชาและอ้อนวอน รูปลักษณ์ของรุ่ยหวางหล่อเหลาคมคายสีหน้าเปล่งประกายแห่งความสุข รวมถึงอาภรณ์งดงามที่สวมใส่ทำให้พระองค์ดูมีรัศมีของโอรสแห่งสวรรค์ ในอีกฝั่งหนึ่งกู่ไปที่ซ่อนตัวอยู่ในเมฆสูงก็ขยับตัวเล็กน้อย ในยามที่อีกฝ่ายเอ่ยคำอ้อนวอนตัวเขาก็เริ่มรวบรวมเวทมนต์ก่อนส่งฟ้าร้องเสียงดังกึกก้องลงมา เปรี้ยง เสียงฟ้าร้องดังกึกก้องทำให้ทุกคนต่างตื่นตระหนก นั่นคือเสียงตอบรับจากสวรรค์รุ่ยหวางคือโอรสสวรรค์ที่แท้จริง ใครบางคนในหมู่ราษฎรตะโกนขึ้น บนแท่นบวงสรวงรุ่ยหวางเองก็ตกใจเช่นกัน ทว่าเมื่อได้ยินเสียงร้องสรรเสริญจากเบื้องล่าง หัวใจก็เต้นระรัวหรือการบวงสรวงของตนในครั้งนี้จะสำเร็จผลจริงๆ คิดได้เช่นนั้นรุ่ยหวางก็ยกสองมือขึ้นคารวะต่อสวรรค์ก่อนจะกล่าวเสียงดัง เทพยาดาเบื้องบนตัวข้าคือรุ่ยหวางแห่งแคว้นเว่ย แคว้นเว่ยประสบภัยพิบัติทิศพายัพพบภัยแล้ง ทิศบุรพาประสบอุทกภัย เหล่าราษฎรแคว้นเว่ยล้วนทุกข์ทรมานแสนสาหัส กับภัยพิบัติมานานวันนี้ตัวข้าขอวิงวอน ความเมตตาของสวรรค์ และเหล่าทวยเทพโปรดช่วยเหลือประชาชนแคว้นเว่ย จากทุกขภัยทั้งปวงตัวข้ายินดีจะแลกเปลี่ยนอายุขัยสิบปี พอได้ยินคำกล่าวของรุ่ยหวางเหล่าราษฎรก็ล้วนแต่ชื่นชมและเอ่ยสรรเสริญ ไม่ต้องห่วงปล่อยให้เขาแสดงต่อไปเถอะ จักรพรรดิเทียนเฉินยกยิ้มที่ดูแปลกออกไป ทอดสายตามองไปยังรุ่ยหวางบนแท่นบวงสรวง ป่าหนึ่งกำลังชมละครตลก พอกู่ไปเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกขำ รุ่ยหวางแสดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากชอบเสแสร้งนักเหล่าจื้อจะช่วยเอง เปรี้ยง เสียงฟ้าร้องดังขึ้นมาอีกครั้งครั้งนี้ไม่ใช่แต่เสียงกลับเป็นสายฟ้าฟาดลงมาเบื้องหน้าของรุ่ยหวาง เผาทำลายขั้นบันไดด้านหน้าแท่นบวงสรวง ไม่รอให้อีกฝ่ายกลับมาตั้งสติได้ กู่ไปที่หลบซ่อนตัวอยู่บนท้องฟ้าก็ปล่อยหยาดฝนและสายฟ้าฟาดกระหน่ำลงมาหลายครั้ง ทุกๆ ครั้งล้วนใกล้ร่างของรุ่ยหวางในระดับที่อันตรายถึงแก่ชีวิต สิ้นเสียงฟ้าผ่าครั้งสุดท้าย น้ำเสียงโกรธเกรี้ยวก็ดังก้องกังวานมาจากท้องฟ้า เจ้างูดินตัวใดบังอาจทำพิธีบวงสรวงร้องขอความเมตตาจากสวรรค์ ใจเจ้ามันไม่บริสุทธิ์จิตไม่ใสสะอาดยังไม่รีบถอยไปอีกให้โอรสแห่งสวรรค์ที่แท้จริงก้าวออกมา สิ้นเสียงสายฟ้าก็ฟาดลงมาอีกครั้ง คราวนี้โดนเข้าที่ร่างของรุ่ยหวางอย่างจัง หลังจากถูกฟ้าผ่า พระองค์ก็กระอักเลือดกองใหญ่ก่อนจะล้มลงจากแท่นพิธี ฉากเมื่อครู่ทำให้ประชาชน ขุนนางและทหารต่างยืนบื้อใบ้ถึงแม้ทุกคนจะเชื่อว่าเหล่าเทพเซียนมีจริง แต่ใครบ้างเล่าจะเคยเห็นเทพเซียนกับตาตัวเอง แต่ครั้งนี้หากไม่ใช่เทพเซียนแล้วจะเป็นอะไรอีกเล่า เทพเซียนปรากฏกายแล้ว งูดินหรือใจไม่บริสุทธิ์จิตไม่ใสสะอาดงั้นหรือเช่นนั้นรุ่ยหวางจึงถูกฟ้าผ่า นั่นไม่ใช่หมายความว่า ใครจะไปรู้เล่า หากท่านเทพกล่าวเช่นนั้นจะเป็นเรื่องหลอกลวงไปได้อย่างไร ก็จริงของเจ้าในที่แจ้ง แม้จะแสดงตนเป็นคนดีแต่ในที่ลับอาจเป็นคนชั่วก็ได้ ไม่เช่นนั้นพระองค์ทำไมถึงโดนฟ้าผ่ากันล่ะ ถูกของเจ้าหากสวดอ้อนวอนด้วยศรัทธาเหล่าเทพเซียนก็ย่อมยื่นมือเข้าช่วยเหลือสวรรค์ย่อมมีตาคราวนี้เห็นทีจะเป็นภัยพิบัติที่แท้จริงเสียแล้ว ยามที่เหล่าชาวบ้านกำลังถกเถียงเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เหล่าขุนนางล้วนกำลังตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะแม่ทัพหลงที่ไม่อาจเอ่ยอะไรออกมาได้แม้แต่เพียงครึ่งคำ หากเป็นก่อนหน้านี้ต่อให้พิธีบวงสรวงไม่ประสบความสำเร็จ ถึงอย่างไรก็ยังสามารถยึดบัลลังก์ทองด้วยกองทัพได้ ใครจะไปรู้เล่าว่าเทพเบื้องบนจะปรากฏกายออกมาจริงๆ ประกอบกับการที่รุ่ยหวางโดนฟ้าผ่าด้วยแล้วใครจะไปกล้าคิดการใหญ่กันอีก แม่ทัพหลงหันกลับไปก็เห็นเหล่าทหาร มีสีหน้าย่ำแย่รวมถึงตัวเขาด้วยเช่นกัน ขุนนางฝ่ายจักรพรรดิเทียนเฉินเผยรอยยิ้ม คิดในใจว่ารุ่ยหวางไม่รู้จักแยกแยะดีชั่ว ไม่รู้จักประมาณตนกล้าขึ้นไปทำพิธีบวงสรวงจะมีใครในแว่นแคว้นนี้กล้ายกตนขึ้นเป็นโอรสแห่งสวรรค์ที่แท้จริง สมองของรุ่ยหวางคงถูกกระทบกระเทือนแล้ว ฝ่าบาทเพื่อความสุขของเหล่าปวงประชา โปรดทรงตอบรับคำเถิดพะยะค่ะ เสนาบดีหันไปทูลจักรพรรดิเทียนเฉิน คราวนี้จักรพรรดิเทียนเฉินไม่ได้หลบเลี่ยงอีก พระองค์พยักหน้าก่อนเงยหน้าประดับรอยยิ้มลุ่มลึกขึ้นไปบนฟ้า ก้าวทีละก้าวและเคลื่อนตัวขึ้นสู่แท่นพิธี รุ่ยหวางมีรูปลักษณ์หล่อเหลาและสดใสต่างจากจักรพรรดิเทียนเฉิง ซึ่งมีรูปลักษณ์คมคายและเย็นชา ใบหน้าของพระองค์ไร้รอยยิ้มทว่าเปี่ยมไปด้วยสง่าราศี สูงส่งจนรุ่ยหวางก็ไม่อาจเทียบเคียงได้ ยามที่เหล่าราษฎรเห็นจักรพรรดิเยื้องย่างออกมาทั้งหมดต่างตัวสั่นสะท้านด้วยความยำเกรงต่อท่วงท่าอันสง่าผ่าเผย ผู้คนล้วนสงบนิ่งนี่คือโอรสสวรรค์ที่แท้จริงบุตรแห่งสวรรค์ที่แสนน่าเกรงขาม ไม่แปลกใจที่ทวยเทพจะเรียกรุ่ยหวางว่างูดินเมื่อเทียบกันแล้วมังกรกับงูดินก็ต่างกันราวฟ้ากับดินจริงๆ กู่ไปรอให้จักรพรรดิเทียนเฉินอ่านคำอ้อนวอนจบก่อนจะค่อยๆเคลื่อนลงมาพร้อมแสงสีทองกล่าวด้วยน้ำเสียงทรงพลังผ่านประสาทหูของทุกคน จักรพรรดิเทียนเฉินคือโอรสสวรรค์ที่แท้จริง ข้าจะนำคำสวดอ้อนวอนของพระองค์ไปแจ้งแก่สวรรค์ภายในหนึ่งเดือนภัยพิบัติทั้งหลายในแคว้นเว่ยจะหมดไป หลังจากกล่าวจบเขาก็ร่ายเวทมหามงคล พริบตานั้นเองกิ่งก้านก็แตกยอดอ่อนจากต้นไม้เหี่ยวแห้ง แสงสว่างส่องรัศมีไปไกลถึงยี่สิบลี้ ดอกไม้นานาพันธุ์ต่างผลิบานเหล่ามัจฉาแหวกว่ายกลางลำธารใส นกกระสาออกบิน เป็นปรากฏการณ์แสนวิเศษที่ล้วนทำให้ผู้คนตกตะลึง ฝ่าบาททรงเป็นโอรสสวรรค์อันชอบธรรม เป็นโอรสสวรรค์ที่เบื้องบนยอมรับ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เหล่าราษฎรขุนนางและทหารต่างคุกเข่าลงคำนับสรรเสริญอย่างปลื้มปิติยินดี จักรพรรดิของพวกเขาเป็นโอรสมังกรที่สวรรค์ให้การยอมรับ เป็นโอรสแห่งสวรรค์ที่แท้จริงในภายภาคหน้า แคว้นเว่ยย่อมเจริญรุ่งเรือง ทุกคนต่างจ้องมองจักรพรรดิเทียนเฉินอย่างชื่นชมยินดี ความคลางแคลงใจทั้งหมด มาลายหายไปรุ่ยหวางที่ถูกฟ้าผ่าก็ถูกผู้คนลืมเลือน พื้นที่ประสบภัยปรากฏแสงสีทองอร่ามในพื้นที่ที่เคยแห้งแล้ง ฝนก็เริ่มตกลงมาส่วนที่เคยประสบอุทกภัยน้ำก็พลันแห้งเหือดภายในหนึ่งเดือนสิ่งเลวร้ายก็สลายหายไปจนหมด กู่ไปกลับไปยังพระราชวัง ทันทีที่ปัดเป่าภัยพิบัติเสร็จสิ้น เพราะการเปิดเผยตัวตนก่อนหน้านี้เสี่ยงที่จะถูกเหล่านักพรตมาตรวจสอบ ดังนั้นการอยู่ข้างกายจักรพรรดิเทียนเฉินย่อมปลอดภัยที่สุด ทั้งได้รับประโยชน์จากการดูดซับพลังชีมังกรของจักรพรรดิเทียนเฉินและเหล่านักพรตคงไม่กล้ามาต่อต้านจักรพรรดิที่มีพลังชีมังกร เพราะเหตุการณ์กลายร่างครั้งก่อนทำให้กู่ไปกลายร่างเป็นคนก็ยังมีลักษณะของหูสัตว์ปรากฏอยู่ โดยที่เขาคงจะต้องใช้เวลาอีก สองร้อย ปีในการฝึกบำเพ็ญเพื่อซ่อนหูสองข้างนี้ ไม่เป็นการดีหากจะปรากฏตัวในร่างมนุษย์ ดังนั้นกู่ไปจึงอยู่ในร่างของลูกสุนัขสีขาวเพื่อติดตามจักรพรรดิเทียนเฉินไปทุกที่ นับจากเรื่องในงานเลี้ยงครั้งนั้น ก็ไม่มีใครกล้าดูถูกว่ากู่ไปเป็นเพียงลูกสุนัขธรรมดาอีก พวกเขาล้วนมองกู่ไปว่าเป็นบุตรของเทพเซียน พวกขุนนางเลิกต่อต้านการเลี้ยงดูสุนัขอย่างดีขององค์จักรพรรดิ อีกทั้งยังยกให้กู่ไปเป็นสัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมือง ถึงขั้นภาวนาให้จักรพรรดิเทียนเฉินปฏิบัติต่อกู่ไปให้สมกับเป็นบุตรของเทพเซียน แต่กู่ไปไม่ชอบถูกวางไว้บนแท่นสูง เขาใช้ความพยายามอย่างมากในร่างหมาน้อยที่จะกระโดดไปมาในท้องพระโรงจนสามารถอยู่ข้างกายจักรพรรดิเทียนเฉินได้ตลอดเวลา เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นกู่ไปก็เลิกฝึกบำเพ็ญ เขาไม่ต้องการแสวงหาชีวิตอันเป็นนิรันดร์ ยามเช้าติดตามอยู่ข้างกายจักรพรรดิเทียนเฉินในร่างสุนัขยามค่ำคืนก็กลับเป็นร่าง ครึ่งคนครึ่งปีศาจร่วมบรรทมกับองค์จักรพรรดิ หลังจากนั้นแม้จะมีสนมนางในไม่มากนักในวังหลังแต่จักรพรรดิเทียนเฉินก็มีความตั้งใจว่าจะปลดทุกนางออกไปเพื่อเป็นการขอบคุณสวรรค์ที่ทรงเมตตา โดยตั้งใจจะประพฤติตนให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว เหล่าขุนนางต่างคัดค้านเรื่องนี้ องค์จักรพรรดิจะไม่มีสนมนางนายได้อย่างไรในเมื่อยังไม่มีพระโอรสไว้สืบทอดบัลลังก์ แม้เหล่าขุนนางจะถวายฎีกาคัดค้าน จักรพรรดิเทียนเฉินก็หาได้สนใจไม่ แต่เพื่อยุติเสียงเรียกร้องเรื่องรัชทายาท จักรพรรดิเทียนเฉินจึงเลือกเอาเด็กจากตระกูลสายรองมาชุบเลี้ยงไว้สืบทอดบัลลังก์ เมื่อเหล่าราษฎรรับรู้เรื่องนี้ก็ต่างสรรเสริญ ยกย่องว่าจักรพรรดิเทียนเฉินคือ โอรสมังกรที่แสนประเสริฐอุทิศตนเพื่อความสุขของปวงประชาราษฎร์ ขันทีชราที่ได้ยินเสียงเรียกร้องของเหล่าขุนนางและเสียงชื่นชมของเหล่าปวงชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็สุดจะอัดอั้นตันใจ เพื่อความบริสุทธิ์ผุดผ่องงั้นหรืออะไรคือเพื่อราษฎรแคว้นเว่ยองค์จักรพรรดิ ก็แค่ทำเพื่อเจ้าสุนัขปีศาจในดวงใจต่างหาก เสียงครวญครางโหยหวนจากตำหนักเฉียนชิง ในทุกค่ำคืนล้วนทำให้เหล่าขันทีนางกำนัลขวยเขินกันไปหมด เนื่องจากเจ้าของร่างเดิมของกู่ไปเป็นปีศาจจึงมีอายุขัยยืนยาวอีกทั้งยังได้ใกล้ชิดกับจักรพรรดิเทียนเฉินทั้งเช้าค่ำพลังชี่มังกรของอีกฝ่ายยิ่งทำให้กู่ไปมีพลังวิญญาณแข็งแกร่งขึ้น ยามที่ชีวิตของจักรพรรดิเทียนเฉินสิ้นลง กู่ไปก็กลายเป็นปีศาจทรงพลังยิ่ง มีชีวิตยืนยาวไปได้อีกนับพันปี แต่กู่ไปก็อยู่กับจักรพรรดิเทียนเฉินจนชั่ววินาทีสุดท้ายของชีวิต จากนั้นเขาก็ทำลายจิตวิญญาณของตัวเองก่อนกลับไปสู่มิติดวงดาว ในเมื่อผู้ชายของเขาจากไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องอยู่อย่างเปลี่ยวเหงา โดดเดี่ยว มิติดวงดาวยังเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เงาร่างของปรมาจารย์ลึกลับยังคงอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะทันพูดอะไรกู่ไปก็รับรู้ได้ว่าจิตวิญญาณของตนแข็งแกร่งขึ้นมาก คราวนี้พลังที่เพิ่มขึ้นนั้นมากกว่าครั้งไหนๆ มันทำให้กู่ไปประหลาดใจมากจนเอ่ยถามโดยไม่รู้ตัว พลังของผม ระบบที่เจ้าดูดกลืนเข้าไปก็เหมือนกับเจ้า มันมายังโลกพวกนั้นเพื่อทำภารกิจ ยามที่เจ้าดูดซับพลังของมันจึงทำให้จิตวิญญาณของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นหากเจ้าพบสิ่งที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของโลกเหล่านั้น เจ้าสามารถดูดกลืนมันเพื่อแปลงมาเป็นพลังงานของเจ้าเองได้ ยิ่งจิตวิญญาณมีพลังมากเท่าไหร่ ก็ย่อมทำให้การทำภารกิจของเจ้าง่ายดายขึ้น ผมทราบแล้วครับท่าทางของกู่ไป แสดงออกว่ามีความสุขมาก อืมเจ้าอยากพักผ่อนก่อนหรือไม่ น้ำเสียงของชายลึกลับเอ่ยนิ่งๆ แต่แฝงไว้ด้วยความห่วงใยมากกว่าครั้งก่อนๆ แววตาจ้องมองมาก็ไม่เย็นชาเช่นเคย ไม่ต้องหรอกครับผมต้องการทำภารกิจต่อไปเลย ชายลึกลับราวกับอยากจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่ก็อดกลั้นเอาไว้อีกครั้งเพียงแค่พยักหน้าเพื่อตอบรับความต้องการของกู่ไป ไม่เป็นไร เขาเองก็ไม่ได้รีบร้อนอย่างไรเสีย พวกเขาก็ต้องพบกันอีกในโลกต่อไป เมื่อเห็นว่าจิตวิญญาณของกู่ไปไปยังโลกต่อไปแล้ว ชายลึกลับก็ค่อยๆ จางหายไปจากมิติดวงดาวราวกับไม่อยากแยกจากอีกฝ่าย ตอนที่ หกสิบ โลกที่ หก ไม่ได้รับเนื้อเรื่องเดิมในวันสิ้นโลก ไอเด็กเวรเอ๋ย แกกล้าดียังไงถึงวิ่งหนีกลางดึก แกมันกล้ามาก ถ้าคืนนี้ฉันไม่สั่งสอนแกก็คงไม่มีวันประพฤติตัวดีแน่ ล็อกประตูซะ แล้วเรียกคนมาเพิ่มอีก สองสาม คน ไอเด็กเวรนี่มีผิวพรรณดีมากพวกแกนี่โชคดีจริงๆ โอเคขอบคุณหลิวเจีย ทันทีที่กู่ไปเข้ามาในโลกภารกิจ ความสับสนวุ่นวายก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในหัว ก่อนที่จะทันได้ตอบสนองก็มีเสียงตบที่ใบหน้าและศีรษะของเขากระแทกกับผนัง และเขาก็หมดสติไป เมื่อกู่ไปลืมตาขึ้นและรู้สึกตัวอีกครั้ง เขารู้สึกเพียงอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จิตใจของเขาว่างเปล่าและเขาไม่รู้เรื่องอะไร หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างกระทันหันกู่ไปรู้สึกไม่ดีเขาจึงรีบหลับตาลงเพื่อตรวจสอบเนื้อเรื่องเดิม แต่เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีห้านาทีผ่านไปสิบนาทีผ่านไปจิตใจของกู่ไปยังคงว่างเปล่า ตอนนี้มีแค่ความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม เขารับรู้ว่าเจ้าของร่างเดิมชื่อซูอี้ อายุ สิบหก ปี และเป็นเด็กกำพร้าไม่มีข้อมูลอื่นใดอยู่ในหัวอีกเลย ฟัก กูไปลืมตาขึ้นและเปลือกตาก็กระตุกอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากทำภารกิจมามากมายนี่เป็นครั้งแรกที่เขาต้องเผชิญสถานการณ์เช่นนี้ ไม่มีพล็อตเรื่องอะไรเลย กูไปเป็นคนใจเย็นมาโดยตลอดแต่ในขณะนี้เขากลับไม่สามารถสงบนิ่งได้ สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาพึ่งพาทุกครั้งที่ทำภารกิจคือโครงเรื่อง หากไม่มีโครงเรื่องเขาก็จะไม่ได้เปรียบ เพราะไม่สามารถระบุเป้าหมายของภารกิจได้ ตอนนี้กูไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความปรารถนาของร่างเดิมคืออะไร เขาเหมือนแมลงวันไร้หัวจะทำภารกิจนี้สำเร็จได้อย่างไร เขาจะต้องทำอย่างไร กูไปรู้สึกกังวลมากเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียกชายลึกลับที่อาจจะลอยอยู่รอบตัวออกมา หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือ เมื่อกลับไปยังมิติแห่งดวงดาวสองครั้งหลัง เขาก็รู้สึกได้อย่างเฉียบแหลมว่าชายลึกลับดูแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้เล็กน้อย ก่อนหน้านี้ชายลึกลับมีนิสัยเย็นชาที่ทำให้คนรู้สึกสั่นสะท้านจากก้นบึ้งของหัวใจ แต่สองครั้งนี้ในมิติแห่งดวงดาวเขาสัมผัสได้ว่าลมหายใจของอีกฝ่ายนุ่มนวลกว่าเดิมมาก และท่าทางของอีกฝ่ายขณะพูดคุยกับเขาก็ดูจะแตกต่างออกไป ก่อนหน้านี้ชายลึกลับยังบอกชื่อของตัวเองให้เขาฟังด้วย ซึ่งหมายความว่าชายลึกลับคนนั้นต้องมีความประทับใจที่ดีต่อเขาและเริ่มปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นที่ปรึกษา หากขอร้องชายลึกลับคนนั้นอาจช่วยได้ แต่เขายังไม่เห็นชายลึกลับคนนั้นหลังจากตะโกนเรียกเป็นเวลานาน ช่างมันเถอะฉันจะก้าวไปทีละก้าว เมื่อไม่ได้รับคำตอบกูไปก็ได้แต่ยอมแพ้ไปก่อน สองภารกิจแรกนั้นง่ายเหมือนไปเที่ยวพักผ่อนแต่ครั้งนี้ความยากของภารกิจกลับเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน การไม่มีเนื้อเรื่องนั้นแย่มาก อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาสามารถหาทางออกจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังได้อย่างแน่นอน กูไปพยายามบังคับตัวเองให้สงบลง และเริ่มสังเกตสภาพแวดล้อมและวิเคราะห์สถานการณ์ ไม่มีพล็อตเรื่องใดๆทั้งสิ้นเขามีเพียงความทรงจำเรื่องของตัวเองเท่านั้น ตามความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม เขาชื่อซูอี้และมีอายุ สิบหก ปี เจ้าของร่างเดิมมีประวัติเรียบง่ายมาก ตอนเขาอายุได้สิบขวบพ่อและแม่ของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ญาติญาติไม่เต็มใจที่จะรับเขาไปอยู่ด้วย เขาจึงถูกส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เนื่องจากเขาอายุมากแล้วคนที่เข้ามาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจึงไม่ค่อยเต็มใจที่จะรับไปเลี้ยง ดังนั้นเขาจึงอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจนกระทั่งอายุ สิบห้า ปีและออกมาอยู่คนเดียว เนื่องจากไม่มีใครสนใจขณะเขายังอยู่ในวัยรุ่นที่ดื้อรั้น ประกอบกับไม่สามารถหางานทำได้ เจ้าของร่างเดิมจึงเข้ากับพวกอันธพาลของสังคมได้ดี การตามพวกเขาไปกินดื่มก็ช่วยคลี่คลายปัญหาชีวิตไปได้ชั่วคราว อย่างไรก็ตามที่คนพวกนั้นสนใจเขาก็เพราะมีแรงจูงใจ แค่เพราะเพียงเห็นว่าเขาไม่ได้ดูแย่ จึงเล็งเป้าไปที่เขา เจ้าของร่างเดิมไม่มีประสบการณ์จึงหลงเชื่อเป็นธรรมดา เขาถูกคนพาลสองสามคนหลอกให้เข้าไปในไนท์คลับและเซ็นสัญญาเพื่อขายเรือนร่าง หลังจากนั้นเขาถึงรู้ว่าตัวเองถูกขายไปแล้ว เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงผู้คนในไนท์คลับ เจ้าของร่างเดิมพยายามหลบหนีในวันนี้ แต่โชคร้ายเขาถูกจับได้และนำตัวกลับมา หรือว่าเจ้าของร่างเดิมต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองจากการถูกขาย กู่ไปครุ่นคิดถึงเรื่องนี้สักพักแล้วพึมพำด้วยความรู้สึกไม่แน่ใจ อาจจะไม่ง่ายขนาดนั้นจากประสบการณ์ในภารกิจต่างๆมากมายพบว่าอารมณ์ที่หลงเหลืออยู่ในร่างของเจ้าของร่างเดิมเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญมาก มันจะตอบสนองต่อผู้คนและสิ่งของที่เจ้าของร่างเดิมเกลียดหรือชอบ แม้ว่าตอนนี้จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรกล่าวอีกนัยหนึ่งความปรารถนาของเจ้าของร่างเดิมอาจไม่ง่ายอย่างการหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ ขณะที่กู่ไปกำลังคิดอยู่ประตูที่ล็อกอยู่ก็ถูกเปิดออกชายร่างใหญ่สองสามคนสวมเพียงกางเกงบ็อกเซอร์เดินเข้ามาทีละคน หัวหน้าเป็นผู้หญิงที่สวมชุดเซ็กซี่แต่งหน้าจัดและถือบุหรี่ เธอจ้องไปที่กู่ไปและหัวเราะเยาะ ซูอี้ฉันเคยเห็นคนอารมณ์ร้อนมาเยอะแล้ว แต่แกเป็นคนแรกที่ทำให้ฉันหงุดหงิด บอกได้เลยว่าอย่าคิดที่จะออกจากไนท์คลับแห่งนี้เลย ชีวิตแกจะดีได้ก็ต่อเมื่อแกแขวนป้ายต้อนรับลูกค้าอย่างเชื่อฟังเท่านั้น คืนนี้พวกแกสอนบทเรียนให้เด็กคนนี้หน่อย หลังจากหญิงสาวพูดจบ ผู้ชายรอบๆตัวเธอก็ยิ้มอย่างมีเลศนัยพวกเขามองดูกู่ไปและเดินเข้ามาอย่างช้าๆพร้อมกับถูมือไปมา กู่ไปกลับมามีสติอีกครั้งและอดไม่ได้ที่จะสาปแช่ง เขารีบถอยกลับและพูดอย่างรีบร้อน ไม่หรอกหลิวเจี๋ยผมเห็นด้วยผมตกลงที่จะแขวนป้ายของผม การต่อต้านในตอนนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ชาญฉลาดเลยคนในที่แห่งนี้ไม่ควรถูกมองข้าม เขาต้องลากพวกนั้นเข้ามาก่อนเขาไม่อยากถูกคนจำนวนมากกลุ่มรุม อย่างไรก็ตามกู่ไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมหลบหนีมาหลายครั้งแล้วและใช้กลวิธีแสดงความอ่อนแอพวกนี้ไปแล้วหรือไม่ หลิวเจียจึงไม่สนใจและยังคงสูบบุหรี่และเยาะเย้ยต่อไป พอได้แล้ว ซูอี้อย่าพยายามเล่นตลกอะไรทั้งนั้น ฉันเห็นว่าแกจะไม่เชื่อฟังจนกว่าจะได้รับคำสั่งสอน เร็วเข้าอย่าเสียเวลา ประโยคสุดท้ายนั่นชัดเจนว่ากล่าวกับชายพวกนั้น ทันใดนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาก็กว้างขึ้น และแววตาอันเร่าร้อนของพวกเขาก็สดใสขึ้น มือของกู่ไปถูกมัดไว้และเขาไม่สามารถต้านทานได้เลยเขาถูกจับได้ในทันที กู่ไปอยากจะร้องไห้แต่ก็ไม่มีน้ำตา เขากังวลมากนี่มันภารกิจอะไรเนี่ยทำไมมันถึงโหดร้ายขนาดนี้ตั้งแต่แรก เมื่อเห็นว่าเสื้อผ้าของเขาถูกถอดออกเกือบหมดแล้ว กูไปก็ใช้โอกาสนี้ในการผลักชายร่างใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าออกไป จากนั้นก็คว้ามีดผลไม้บนโต๊ะในห้องส่วนตัวแล้วเหวี่ยงมันอย่างดุร้าย หลิวเจียและชายร่างใหญ่คนอื่นๆไม่คาดคิดว่ากู่ไปจะสามารถต่อสู้ตอบโต้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ทันตั้งตัวชั่วขณะ นอกจากนี้กู่ไปยังเชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้และมุ่งเหวี่ยงมีดก็ เฉียบคมเขาใช้โอกาสนี้วิ่งหนีออกจากห้องไป เร็วเข้าจับมันให้ได้ หลิวเจียตกใจและกรีดร้องด้วยความโกรธ เมื่อสักครู่นี้ในความโกลาหลใบหน้าของเธอถูกมีดกรีดโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้จะไม่ได้เจ็บมากก็ตามแต่เธอก็กลัวว่าใบหน้าจะเสียโฉม เธอโกรธมากจนอยากตาย กู่ไปไม่สนใจเสียงกรีดร้องที่อยู่เบื้องหลัง เขาไม่สนใจว่าจะหนีได้หรือไม่รู้เพียงว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะนิ่งเฉยและปล่อยให้คนข่มขืนตัวเอง หลังจากออกจากห้องส่วนตัวกู่ไปก็พุ่งไปข้างหน้าและฟาดมีดในมือใส่ใครก็ตามที่ขวางทาง ในเวลาอันสั้นเขาก็วิ่งไปได้ไกลทีเดียว ทุกหนทุกแห่งที่เขาผ่านไปล้วนเกิดความโกลาหลวุ่นวาย ทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกคุ้นเคยอย่างมากอยู่รอบตัว เป็นคนคนนั้นจริงๆด้วย กู่ไปหยุดกระทันหันและมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจทันใดนั้นเขาก็ตามความรู้สึกที่คุ้นเคยและพบเป้าหมายของเขา กู่ไปเห็นคนสองสามคนเดินช้าๆจากทางด้านขวาของทางเดินหัวหน้าเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่สวมสูทสีดำ ใบหน้าหล่อเหลาไร้อารมณ์ความรู้สึก และทั้งร่างเต็มไปด้วยรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัว เขาเดินมาพร้อมกับบอดี้การ์ดหน้าตาดุร้ายในเสื้อคลุมสีดำจำนวนหนึ่ง ผู้จัดการในเครื่องแบบของไนท์คลับเดินมาพร้อมกับเขาอย่างสุภาพ โดยไม่ลังเลกู่ไปวิ่งเข้าไปหาชายคนนั้นอย่างมีความสุขและกระโจนเข้าหาเขาพร้อมร้องขอความช่วยเหลือ พี่ชายช่วยผมด้วยได้โปรดช่วยผมด้วย ทันใดนั้นเองเขาก็พุ่งตัวเข้าหาชายคนนั้นบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างๆมีแววตาเย็นชาพร้อมที่จะเคลื่อนไหวแต่ถูกชายคนนั้นหยุดเอาไว้ก่อน ชายหนุ่มก้มหน้าลงมองกู่ไป กู่ไปก็เงยหน้าขึ้นมองเขาเช่นกัน ทันทีที่สบตากันในอกของชายหนุ่มก็สั่นไหวอย่างรุนแรงราวกับว่าถูกหินก้อนใหญ่กระแทก เมื่อมองไปที่เด็กหนุ่มตรงหน้าหัวใจก็เริ่มอ่อนลง หลิวเจียที่ตามหลังมาทันแสดงสีหน้าหวาดกลัวทันทีที่เห็นชายคนนั้น ใบหน้าของเธอซีดเผือดรีบก้มศีรษะลงเพื่อทักทายเขาด้วยเสียงสั่นเครือ สาม นายท่านสาม บรรยากาศดีๆเริ่มแตกสลายและชายผู้นั้นดูไม่ค่อยสบอารมณ์นัก พอเห็นแบบนั้นผู้จัดการจึงรีบเช็ดเหงื่อและรีบเข้าไปถาม เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผู้จัดการคะ ไอเด็กนี่ไม่เชื่อฟังมาหลายวันแล้ว ฉันเลยอยากจะหาคนมาสอนบทเรียนให้มัน แต่ใครจะรู้ว่ามันจะกล้าสู้แล้ววิ่งหนี หลิวเจีย เหลือบมองชายผู้กำลังแผ่รังสีเย็นชาออกมาและไม่กล้าที่จะรอช้า เธอจ้องไปที่กู่ไปอย่างดุร้ายหลังจากที่พูดจบ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะไอ้เด็กนี่ที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับนายท่านสามแห่งตระกูลเซียว เธออยากจะฆ่ามัน กู่ไปไม่กลัวการจ้องมองของเธอ แต่เขาสรุปได้อย่างรวดเร็วจากวิธีที่เธอมองชายคนนี้ คนพวกนี้ไม่กล้าที่จะยั่วอารมณ์ผู้ชายของเขา กู่ไปดีใจมากจึงกอดชายหนุ่มแน่นขึ้น เงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วและร้องขอความช่วยเหลือ พี่ชายช่วยผมด้วยช่วยผมได้ไหมครับ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ ทำไมคุณไม่ซื้อผมไปละพาผมไปทำอะไรก็ได้ กู่ไปร้องขอความช่วยเหลือในขณะที่พิงศีรษะไว้กับหน้าอกของชายหนุ่ม มือโอบรอบเอวของชายหนุ่มอย่างแน่นหนา ความรู้สึกพึ่งพาและไว้วางใจนั้นชัดเจนมาก ชายหนุ่มไม่เคยใกล้ชิดกับใครมาก่อนเขารู้สึกว่าร่างกายแข็งทื่อ แต่เขาก็ชอบมันอย่างอธิบายไม่ถูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นและสัมผัสของศีรษะของเด็กหนุ่มที่หน้าอก เขาอดไม่ได้ที่จะถอนใจเพราะความรู้สึกโล่งในอก ดวงตามืดครึ้มลงเมื่อเห็นความไม่เรียบร้อยของกู่ไป เสื้อผ้าขาดวิ่นไม่สามารถปกปิดร่างกายของเขาได้ และเผยให้เห็นหน้าอกอันงดงามจุดสองจุดบนหน้าอกช่างน่ารักราวกับผลเชอรี่ ชายหนุ่มถอดเสื้อสูทออกแล้วคลุมให้กู่ไป ก่อนจะมองไปที่ผู้จัดการที่อยู่ข้างๆ ฉันต้องการคนนี้บอกเจ้านายของคุณด้วย ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นหรอกครับ นายท่านสามสามารถพาใครก็ได้ที่ต้องการไป ผมตัดสินใจเองได้ครับ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาจิงจื้อเซียงก็พยักหน้าเห็นด้วยโดยไม่ต้องคิด นี่มันเรื่องตลกใครจะกล้าไม่ให้คนที่นายท่านสามตระกูลเซียวต้องการ เว้นแต่พวกเขาจะเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิต แม้ว่าเจ้านายจะมาด้วยตัวเองเขาก็ยังต้องยิ้มและพยักหน้า อืม ชายหนุ่มไม่ได้พูดอะไรอีกเขาพยักหน้าและเดินออกไปใช้แขนโอบรอบไหล่ของกู่ไปเอาไว้ กู่ไปสวมเสื้อสูทขนาดใหญ่เกินตัวมาก เมื่อเทียบกับขนาดตัวของตัวเองในตอนนี้ เขาได้กลิ่นผู้ชายหอมกรุ่นและรู้สึกอบอุ่นใจ แม้แต่ความเศร้าหมองจากการไม่รู้โครงเรื่องก็หายไป เขาเดินตามชายหนุ่มและรู้สึกตื่นเต้นมาก ไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับผู้ชายของตัวเองทันทีที่เข้ามาในโลกนี้ ดูเหมือนภารกิจนี้ก็ไม่ได้โชคร้ายขนาดนั้น เซียวหลี่สังเกตเห็นท่าทางของเขา และแววตาเย็นชาก็เริ่มอ่อนโยนและลดความเร็วลงเพื่อให้เข้ากับจังหวะของกู่ไป การกระทำอันอ่อนโยนของเขาทำให้บอดี้การ์ดที่อยู่รอบข้างประหลาดใจ ในเวลาเดียวกันในวิลล่าสุดหรูในเมืองบีซึ่งอยู่ห่างจากกู่ไปหลายพันไมล์ เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีอายุใกล้เคียงกันก็ลืมตาขึ้น และลุกขึ้นจากที่นอน นี่ นี่ คือ เขามองไปรอบๆอย่างไม่อยากเชื่อและหยิกหน้าตัวเองแรงๆไม่อยากเชื่อว่านี่คือความจริง พอรู้สึกเจ็บ เขาก็ตัวสั่นขณะคลานไปที่เตียงและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า พ่อมันเถอะ ห้าห้าห้า เมื่อโทรศัพท์ตกลงพื้นเด็กหนุ่มก็หัวเราะเบาๆขึ้นมาทันที ยิ่งหัวเราะมากขึ้นเท่าไรเขาก็ยิ่งหัวเราะดังขึ้นเท่านั้น น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาไม่รู้ว่าเขากำลังร้องไห้หรือหัวเราะอยู่กันแน่ ราวกับว่าเขาต้องการระบายอารมณ์ทั้งหมดที่อยู่ในใจ ความจริงแล้วเขาได้กลับมาครึ่งปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สยองโลก ความจริงแล้วเขาได้กลับมาในช่วงเวลาที่ทุกอย่างยังไม่เกิดขึ้น เขาจำได้ว่าในช่วงเวลานี้ พ่อของเขาได้นำเด็กหนุ่มชื่อซูอี้กลับมาจากข้างนอกนับแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ใช่นายน้อยของตระกูลหลินอีกต่อไป เขาไม่ใช่ลูกชายของพ่ออีกต่อไป เขาไม่ใช่คนที่พี่อู่ชอบอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เขามีถูกชายหนุ่มที่ชื่อซูอี้ฉวยเอาไป จนกระทั่ง วันสิ้นโลกมาถึงเขาจึงได้ปลุกพลังของตัวเองขึ้นมาในที่สุด ซูอี้ก็ยังคงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นคนที่ทุกคนชื่นชอบ พอระบายความรู้สึกเสร็จแล้วเด็กหนุ่มก็เช็ดน้ำตาทิ้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเครียดแค้นขณะที่ทุบหมัดลงบนพื้น ซูอี้ สวรรค์กำลังช่วยฉันครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้แกกลับมา ฉันจะไม่ยอมให้แกพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน ไม่มีทาง